สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหมอโอ๊คโพสต์อาลัยเรียกได้ว่าเป็นความสูญเสียที่ทำเอาครอบครัวของวงการแพทย์ต่างสุดเสียใจหลังจากที่แพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัจริยากุลหรือหมอกระต่ายถูกตำรวจยศสิบตำรวจตรีขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์สีแดงชนขณะข้ามทางม้าลายณสถาบันไตรภูมิราชนครินทร์ถนนพญาไทอาการสาหัสไม่มีชีพจรจนกระทั่งหมอกระต่ายเสียชีวิตในเวลาต่อมาล่าสุดหมอ oak_smith สามีนักแสดงพิธีกรสาวโอปอปานิสราได้ออกมาโพสต์ข้อความแสดงความเสียใจว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณหมอกระต่ายอย่างสุดซึ้งนะครับน้องเป็นที่รักของเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่โรงพยาบาลด้วยความสามารถความน่ารักความตั้งใจเพื่อคนไข้อย่างสูงสุดเสมอมาเป็นที่น่าเสียดายต่อวงการแพทย์ของเราที่สูญเสียจากสู่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญไปก่อนเวลาอันควรและขอวิงวอนให้เหตุการณ์นี้เป็นอีกครั้งที่อยากจะย้ำเตือนถึงผู้ขับขี่ใช้รถใช้ถนนทุกท่านในเรื่องความเร็วและความประมาทเพราะความสูญเสียอาจส่งผลต่อผู้อื่นและสังคมอย่างประเมินค่าไม่ได้นะครับ แฮชแท็ก May her soul rest in peace อย่างไรทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณหมอกระต่ายอีกครั้งด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ